สวัสดีครับพบกันกับช่องทีมงานช้างป่าครับวันนี้ครับมามาชม น้องคำเพงครับห้าวครับห้าววันนี้เป็นอะไรไม่รู้นะครับห้าว ห้าวครับผมห้าวนะครับอ่า ห้าวนะครับถ้าลักษณะอย่างนี้ห้าวห้าวอย่างนี้นะครับพ่อควานเข้าใกล้ไม่ได้นะครับเข้าไปก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ห้ามเข้านะครับถ้าเป็นลักษณะห้าวๆอย่างนี้นะครับ เพราะว่าน้องห้าวๆอย่างนี้เราเข้าไปน้องไม่รู้ว่าเป็นควานนะครับใส่เลยนะครับ เรียบร้อยนะครับอันตรายนะครับ ต้องรอให้น้องสงบนิ่งก่อนนะครับ ค่อยเข้าไปนะครับถ้าจังหวะอยู่จังหวะที่เข้าไปจังหวะที่ช่วงน้อง กำลังห้าวๆอย่างนี้ก็ เข้าไปก็โดนของน้องเลยนะครับผม โดนของน้องนะครับ เราก็ต้องรอให้ อ่า อ่าอยู่ในสภาวะปกตินะครับเงียบปกติก่อนนะครับ ถึงเข้าไปหาได้นะครับ ถ้าเราเข้าไปตอนนี้ก็โอ้อันตราย คือเขาเล่นนะครับนู่นเขาจะเคลียร์นั่นเคลียร์นี่เล่นร้องเล่นอยู่คนเดียวนะครับ หันห้าวของช้างนะครับผม เอานะครับ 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 จะเตะธันวาแล้วครับจะเตะธันวาแล้ว ยกขาจระเข้ฟาดหางเตะธันวานะครับ เป็นธรรมชาติของช้างนะครับอ่า ถ้าเป็นภาษาชาวช้างเขาเรียกว่าช้างเล่นกลนะครับช้างเล่นกลอ่าหรือว่าห้าวในนี้ครับ อ่าส่วนมากนะครับว่าช้างที่เป็นอย่างนี้คือบางบางทีนะครับ โดนน้ำฝนใหม่เออ แล้วก็จะห้าวนะครับนี่นะครับอย่างนี้ถ้าพ่อควานเข้าไปก็โดนของน้องเลยนะครับโดนเลยนะครับนี่ นะครับนี่นะครับ กำลังห้าวกำลังบ้าคลั่งเลยครับ กำลังบ้าคลั่งนะครับเข้าไปไม่ได้นะครับเข้าไปก็ แต่พวกความผ่าหัดพวกควาน เรียก ห้ามยังไม่ฟังนะครับยังไม่ฟังเสียงพ่อควานเลยนะครับ โน่นนะครับ เอานะครับ เตะดงเตะดินไปทั่วนะครับนู่นถ้าเข้าไปก็เรียบร้อยนะครับนี่ ถ้าเข้าไปเรียบร้อยเลยนะครับผม ถ้าเข้าไปก็เรียบร้อยนะครับ จะเอาขาเอาขานะครับเคลียร์ขยะเคลียร์อะไรออกมาเตะเล่นเต็มนะครับนี่ กำลังห้าวๆอย่างนี้นี่ นะครับน้องธันวาก็มาอยู่ด้วยนะครับวันนี้ อ้าวอ้าวอ้าวโอเคฟาดหางใส่ธันวาเฉยเลยครับอ้าว อ้าว อ้าว ป้า อ้าว อ้าวอ้าว เอาแล้วครับเอาแล้วครับเอาแล้ว อ้าว เตะโดนงานะครับธันวานะครับ เตะโดนงา มีจระเข้ฟาดหางครับ มีจระเข้ฟาดหางนะครับผม อ้าว เอานะครับมาดูนะครับห้าวนะครับกำลังห้าว อารมณ์อารมณ์อารมณ์แบบลมดีนะครับฉุนเฉียวอารมณ์ฉุนเฉียว อารมณ์ฉุนเฉียวตอนนี้นะครับนู่นอารมณ์ฉุนเฉียวนะครับ คือถ้าเขาเป็นอย่างนี้ก็คือแบบอาการอ่าร่างกายเขาสมบูรณ์นะครับเขาร่าเริงนะเขาก็เล่น เป็นอาการปกติ ร่างกายสมบูรณ์เล่นแต่พ่อควานห้ามเข้าไปนะครับ ถ้าเข้าไปโดนของน้องนะครับถ้าเข้าไปโดนของน้องเลยนะครับห้ามเข้าเด็ดขาดนะครับ ต้องรอให้สงบสติอารมณ์ สงบสติอารมณ์ได้ก่อนนะครับค่อยเข้าไป เคยได้นะครับเคยครั้งหนึ่งนะครับน้องเล่นอยู่อย่างนี้นะครับ อ่าตอนนั้นนะครับ เอาไว้อยู่ข้างๆกับสีจันนะครับผูกไว้ติดๆกันกับสีจันนะครับทีนี้ผมก็ไปเอาน้องสีจัน ย้ายน้องสีจันออกมาจากป่าก่อนนะครับเพื่อที่จะไป ผูกตรงที่นอนตอนเย็นนะครับ อ่าพอผมเอาน้องสีจันออกมาเสร็จน้องกำแพงก็เล่น อย่างนี้นะครับเล่นกลอยู่อย่างนี้นะครับเล่นห้าวอยู่คนเดียวอย่างนี้แหละ ผมก็เข้าไปก็นึกว่าเขาหยุดแล้วครับนึกว่าเขายัง เขายืนนิ่งแล้วนึกว่าเขาหยุดที่ไหนได้นะครับไล่ตะครุบเลยนะครับไล่ตะครุบควานเลยนะครับผม อันตรายนะครับเพราะว่าเขาไม่รู้เรื่องนะครับตอนนี้คือ ง่ายๆคือเขาแบบห้าวแบบ อยากเล่นให้ หนำใจอยากเล่นให้หนำใจนะครับก็เลย ใครเข้าไปก็โดนนะครับ อ่านี่ครับน้องธันวาก็อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับอยู่ข้างๆกันนะครับน้องธันวาคำเพลงนะครับ โยกกันทั้งวัน ผูกใกล้กันก็โยกกันทั้งวันเล่นโยกกันเล่นทั้งวันนะครับ ไม่รู้อะไรหรอกครับ สองเชือกนี้ มีแต่โยกกันนะครับโยกกันอย่างเดียว โยกกันตลอด นู่นนะครับ มีร่มอยู่นะครับธันวาสังเกตนะครับมีร่มให้น้องอยู่นะครับ แต่ไม่เข้าร่มนะครับไม่เข้าร่มนะครับ อยากยืนตากแดดนะครับกำแพงเหมือนกันนะครับ อ่าฮ่า หยุดหรือยังครับโน่นี่หยุดหรือยัง ยังเข้าไม่ได้แล้วครับรอให้ สักพักก่อนนะครับเพราะว่าดูท่าทางแล้วยังไม่หยุดดีนะครับยังไม่หยุดดี อันตรายนะครับถ้าเป็นอย่างนี้อันตราย อันตรายถึงชีวิตเลยแหละครับ เป็นแบบนี้สไตล์นี้ ไม่เหลือแน่นอนนะครับ <coughs> หันหน้าก็หันหน้าไปทางเดียวกันนน อ่า บทจะหันดากมาทางทางเดียวกันก็หันมาทางเดียวกัน ตัวอีกฝ่ายหนึ่งได้เปรียบนะครับ อ้าวอ้าวอ้าว จับไม้โยนใส่พี่กำแพงเฉยเลย เดี๋ยวพี่กำแพงก็โกรธนะครับเดี๋ยวพี่กำแพงก็โกรธนะครับ สวัสดีขอสวัสดีครับอ่า ขอบคุณนะครับอ่าผู้ที่เข้ามารับชมและติดตามนะครับขอบคุณนะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้กับพ่อควานด้วยนะครับผม อ่ากดแชร์กดไลค์กดติดตามให้กับพ่อควานด้วยนะครับ อ่าเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปนะครับผม อารมณ์น่าจะดีแล้วนะครับอารมณ์น่าจะดีแล้วนะครับตอนนี้ ดูท่าทางจากอารมณ์ก็น่าจะดีแล้วครับตอนนี้ น่าจะเรียบร้อยแล้วแหละ เพราะว่าไม่ห้าวแล้วนะครับไม่ห้าวแล้ว วันนี้ก็อากาศก็อ่าครึ้มฟ้าครึ้มฝนร้อนๆนะครับแต่ก็แต่ก็อาบน้ำให้น้องหลายครั้งนะครับนู่นสังเกตนะครับที่พื้นดินยังแฉะอยู่เลยนะครับ ตรงน้องธันวานะครับยังแฉะอยู่เลย อ่านี่นะครับกำแพงนะครับ <coughs> ลองทำเสียงไอดูให้เขาดูก่อนนะครับว่าเขาจะจำ ขวานได้ไหม เคยมีบางคนเข้าไปนะครับบางคนก็น้องเล่นอยู่อย่างนี้นะครับ เข้าไปก็โดนน้องไล่เหมือนกันนะครับ ถ้าเล่นหนาเล่นอย่างนี้นะครับ ไม่ต้องเข้าไปเลยครับปล่อยให้เขาเล่นจนเขาอิ่มจนเขา พอใจจนเขาหยุดเองเขา ค่อยเข้าไปถ้าเข้าไปก็อันตรายต่อชีวิตเราเอง อันตรายนะครับ ยังนะครับยังนะครับนู่นนู่นยังนะครับยังนะครับยังห้าวอยู่นะครับ อ่านึกว่าหยุดแล้วครับนึกว่าหยุดแล้วครับ อ่ายังอยากห้าวๆอยู่นะครับนึกว่าหยุดแล้ว อ๋อ จะหันหลังมาเอา จระเข้ฟาดหางน้องธันวานะครับจระเข้ฟาดหางให้น้องธันวานะครับผม ธันวานี่ก็ไปเยเขาอีกแล้วครับนู่น ไปอีกแล้วครับไปเยเขาอีกแล้ว อาจจะเรื่องเยอ่าคำเพลงอย่างเดียวครับธันวา ไปอีกแล้วครับอ้าวจับกิ่งไม้โยนใส่น้องคำเพลงอีกครับ อ้าว นี่ก็ตัวร้ายเหมือนกันนะครับตัวร้ายเหมือนกันนะครับธันวา ดาวร้ายเหมือนกันนะครับผม อ่านี่นะครับ ดาวร้าย นี่ หันหลังให้กันแล้วครับหันหลังให้กันแล้ว อืมหันหลังให้กันนะครับ อ่าอย่าไปโยกกันเลยเหนื่อย หันหลังให้กันดีกว่านะครับน้องธันวา อ่าธันวาก็โตตัวโตเกือบเท่าคำเพงแล้วนะครับนี่อีกไป อีกปีหน้าเดี๋ยวก็สูงเท่าคำเพงแล้วนะครับเนี่ย คำเพงก็ร่างกายยังไม่ค่อยแข็งแรงนะครับร่างกายจะไม่ค่อยแข็งแรง อ่าเนื่องจากน้องนะครับเนื่องจากน้องอืม เป็นเดี๋ยวก็เจ็บออดออดเอ็ดเอ็ดนะครับเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหารนะครับ ทางเดินอาหารน้องจะไม่ค่อยดีนะครับอ่าน้องจะ ทานอะไรอะไรลงไปแล้วน้องก็จะท้องเสียบ่อยนะครับ ท้องเสียบ่อยเดือนหนึ่งท้องเสียสองสามครั้งก็ผอมแล้วนะครับคนเรา ถ้าเป็นคนก็ ท้องเสียบ่อยๆก็ อ่าเหนื่อยครับมีเหนื่อยเหมือนกันนะครับสำหรับช้างก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับ ผม อ่านะครับ เงียบนะครับ ตอนนี้ อ่าน่าจะหยุดแล้วครับ น่าหยุดแล้วนะครับ เพราะว่า ก็เห็นเขาอ่าเอาดงเอาดิน โยนใส่ตัวนะครับ ที่เห็นเอาดินโยนใส่ตัวก็คือ ไล่มาลงมาเลยนะครับ ที่เข้ามาตอมตัวเขานะครับ เพราะว่าเราอยู่กันตามป่าอาศัยอยู่กับร่มไม้อย่างนี้นะครับ เราอาศัยอยู่กับตามร่มไม้นะครับ อ๋อนู่นนะครับ น้องธันวานะครับ โอ้มีหลายประเภท นั่งจับจูตัวเองนะครับ น้องธันวา <coughs> จับจูตัวเองเลยครับอ่าเราต้องทดสอบเสียงเสียงไอเสียงไอแฮมกันนะครับ ว่า น้องจะจำเสียงพ่อควานได้ไหม นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขออนุญาตนะครับ จบคลิปลงแค่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ผม อ่าก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ไปยังพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นะครับ ที่เข้ามาติดตามและรับชมนะครับ ทีมงานช้างป่าของเรานะครับ ขอขอบพระคุณพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวคอยรับชมนะครับว่าคลิปหน้าจะพาไปทางไหนต่อนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ